วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของความปลอดภัย หนีไม่พ้นถุงลมนิรภัย ในรุ่น Vigo จะมีถุงลมนิรภัยเฉพาะ คนขับ ส่วนตำแหน่งคนนั่งจะไม่มี ถุงลมนิรภัยนะครับ ส่วนในรุ่น revo จะมีทั้ง 2 ตำแหน่งเลย และมันจะมีไฟโชว์ ว่า Airbag ทำงาน ตัวนี้ที่ผมหาอะไรเข้าไปแปะ อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมยุคโควิดนะครับ มันจะเป็นสติกเกอร์ที่แปะ ว่า คือไฟอ่ะ มันโชว์มันก็ดีนะครับ แต่ผมคิดว่ามันเคืองตาครับ เดี๋ยวแกะออกให้เพื่อนๆดู แรกๆเราอาจจะหาสติกเกอร์อย่างเงี้ยแปะไว้ก่อน พอใช้ไปสัก 2 3 4 5 เดือนเนี่ยครับ เราอาจจะชินขึ้นแกะออกก็ได้เนี่ยครับ มันจะเป็นไฟบอกสถานะ ซึ่งเรื่องความปลอดภัยของ revo ก็ให้มาพอเพียงสำหรับคนนั่งทั้งคู่ คงไม่ต้องถึงกับมีแอร์แบ็กหลังหรอกครับ เพราะว่า กระบะก็รถลุยๆอยู่แล้ว